ตื่นหนึ่งเขาแล้วตี 3ติดรถตึงออกมาซ้ำนะครับยานจะบ่ได้มาลงป่าพี่น้องมักหลายนะครับทุกมื้อนี้นะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ลุงโบกับพามาลงป่าอยู่ ทางบ้านหนองไผ่ครับ ตำบลโคกสมบูรณ์
ก็คือกันนะครับ แต่ว่าผมมักไปนอนคืน
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
นะครับไปนอนค้างอยู่ข้างหนองนะครับ ฟังเสียงปลาสวดบึ้มกำบึ้มกำอยู่นะครับกันน้องไหนมีสะดุ้ง
บ่อมื้อนี้ก็ประมาณจัก 12 ไร่ได้ครับ มีโซนแหโซนสะดุ้งครับผม
นะครับกันเข้าไปเร็วนะครับย่ำ
มื้อนี้ราคาโซนสะดุ้งจะน้ำจะบ่เลิกครับน้ำจะตื้นครับ
แรง ย่ำแรงย่ำบ่ายนี่ สะดุ้งเพิ่นก็ยกแข็งยกขาเทปลาครับเข้ากับสิซอยเบิ่งตัวปูตัวปลาไปนำพระเจ้านะครับ
ราคาบัตรราคาตั๋วก็ 200ครับ นี่คือโซนสะดุ้งครับผม ทางโซนแหน้ำจะเลิกจักน้อยครับ
นะครับผม
ราคาก็400ครับ
นะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับก็อย่าลืมนะครับน้องอีกุ้ง
ก็ถือว่าบ่แพงครับผมมื้อนี้จาก ข้อมูลว่าปลาก็หลายอยู่ครับผม
14นะครับ
น้องนี่ก็
โนนให้
อยู่ในวัดครับ
อีกุ้งก็ห่างจากนี่ไปประมาณ
นี่แหละครับบรรยากาศ
3-4 กิโลนะครับโนนให้ก็ห่างจากนี่ไปประมาณ3 กิโล
เดี๋ยวลุงโบสิพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบหนองนะครับเด้อ
นะครับไปทางตะวันตกนี่แหละพี่น้องบ่ไกลกันปานใด
ว่าเป็นไงครับ เวลาลงก็4 โมงครับผมบ่ทันได้ฮอดเวลาลง
นะครับผม แล้วก็น้องกรุงศรีนะครับน้องกรุงศรี
แล้วลุงโบสิพาไปเบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อครับเด้อ
นะครับช่วงนี้
รอบๆหนองครับนี่ก็บรรยากาศก่อนที่สิลงป่าครับผม
บ้านกุดจิก
มื้อนี้ก็กินมาม่าครับ
แต่สำหรับบ้านหัวบึงนะครับบ้านหัวบึงหัวบึงอีก
นี่แหละครับ กำหนดเวลาก็4 โมงครับผมมื้อนี้
สอง เร็วๆนี้นะครับพี่น้อง
นั่นแหละครับบ่
นะครับเหตุปลา แหสองดางมาว่างเต็มแพร่อัญญะนั่นแหละพี่น้อง นะครับเทลง
นั่นแหละ
กุ้งไปแล้วนะครับ เร็วๆนี่ก็หามือหาว่างอยู่นะครับช่วงนี้กับผู้รับเหมากับทีมงานนะครับหลายๆทีมหลายๆท่านกำลังหามือ
ตะฟังมื้อนี้ก็ตะฟังจะค่อนข้างสูงนะครับ บรรยากาศ
หาว่างกันนะครับ
กำลังเตรียมตัวครับทั้งเสี้ยนแหครับผม
ผมบัตรละ 200ครับ
นี่แหละครับ บาทละ200ครับ
ย่างฟัง
ครับผมยังฟัง <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศ
เอาไปลง YouTube ดี
ครับ <laughs> กินข้าวไหมล่ะพ่อมื้อนี่
ๆกินแล้วกินแล้ว
ครับ ครับผมนี่ก็ไฟกองเชียร์ครับ นี่แหละครับกองเชียร์
อนุบาลไว้ข้างน้องนี่พี่น้องนะครับลูกปลาเพิ่นก็ตรงนี้เพิ่นก็อยู่มุมน้องนี่นะครับเพิ่นเป็นผู้ดูแล
มื้อนี้ ทั้งกระเจ้าลงแหเลยสะดุ้งครับ ฟังทั้งเพีย แหอ๋อลงแหครับ
ลูกปลา เดือนหนึ่งนะครับสื่อมาอนุบาลไว้เดือนหนึ่งสำหรับน้องนี่นะครับก็ปล่อยลงไปนะครับเป็น
นี่แหละครับบรรยากาศ ไฟกองเชียร์กันหลายครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็กำลัง
น้ำกะล่า
เตรียมตัวกันครับเวลาครับทั้งสะดุ้งทั้งแหครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแหครับ
อยู่
มีทั้งแหฟังมีทั้งแหแพครับ
สำหรับหนองเก่ามันสิเป็นอยู่ทางฝั่งทิศ ตะวันตกนะครับ
ตอนนี้กำลังซ้อมแหครับ
ครับ
มื้อนี้ลงจากบัตรครับพ่อ
ลงสองครับ
ลง2บัตรแล้วครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้
แพ้กับฟัง
แพร่กับฟังนะครับเนาะนั่นแหละครับ
ครับ
แพร่จากฟังจากบาทพ่อ
ฟัง200
ฟัง200เนาะแหแพร่400ครับผม ฟังทั้งพี่กะ แพร่บ่คนในลงก็มีครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ แหสวยงามครับ ฟังทั้งพี่ก็มีขายแหพร้อมครับ สวยๆ หมดเวลาแล้วครับผมเห็นแล้วครับบรรยากาศครับผม สวยๆงามครับเขาเบิ้งสะดุ้งแรกก่อนนะครับเด้อ จังหวะแรกครับผม สิได้ปลากันหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับสวยงามอีหลีครับผม อ้าวได้แล้วครับสะดุ้งใกล้ๆเฮานี่ก็เริ่มติดปลากันแล้วครับผม พวกแหละครับ นี่แหละครับ นั่นแหละครับ สวยแล้วครับ
เอาปลาตัว นะครับตึกปลานิ่น
ปลานิ่นครับผมนี่
ตัว 4ตัว5ตัว
พอแล้วครับ
นะครับใส่ละ
สวยงามครับ
ตัว นะครับ ตักวันนั้นเลี้ยวอยู่ เจ้าสมบัติถือหลายครับเนี่ย นะครับโอ้ย
สวยเลยครับ
แถว วันนั้นได้ดึงขึ้นยักตัวอยู่สะดุ้งตักท่านเลี้ยวอยู่ดอกนั่น
อ้าว ครับผม
เอานะครับเอาขึ้นมานะครับใส่ละโอ้โหยังมาไม่ยังอยู่ฟังนั่นนะน้ำปักสะดุ้งมาดิเฮ็ดจังไดย่อยย้ำยาง
พอแล้วครับ
โอ้ยได้เอาขึ้นไปโผล่อยู่ฟังเลย
สวยแล้วครับ
นะครับปลาหน่อยปลาใหญ่ก็เป็นตัว เอามาตักว่าท่านเหลียวอีหลีเด้อนี่ปาดโอ้โหตัวเลย7 ตัว8ตัวเหลืออยู่หัน
คน สวย
นะครับเอา ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมันๆนะครับมันๆทุกผู้ทุกคนนะครับ เอาบักลาก็ดึงขึ้นมาเนี่ยปลาสวายนะครับคือรุดแหไปนะครับ แต่ละปลากระโหจะไปถือแหผู้ใดเนาะแบบนี้เนาะครับคือพอท่านถือสะดุ้งยุยกพร้อมกันหลายๆด่างนะ
มาลุ่นสะดุ้งไกลๆเฮานี่ครับมันจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้มันได้ครับ
เอาเล่นตามเอายอบางลายยอเอา ดูเดือดดูเดือดโอ้ยมันเหี่ยไม่
อ้าวคนตกสะดุ้งครับผม คนละครับคนตกสะดุ้งตกตังเลยครับ
นะครับใต้สิม สิม
คนละครับคนตกตังครับ
แถว ต้องมักไว้จักน้อยก่อนนะครับจะรู้ว่าถือปลาใหญ่นะครับ อันนี้ใต้สิมสองตัวเลยพนักงานขึ้นไป นะครับเบิ้งน้ำเบิ้งงัดขึ้นไป นะครับรวมไปแล้วสองดางแล้วนะครับถีบโต๊ะวันหนึ่ง แต่ละพอพานอยู่แก่ได้ละพอพาน แต่งงานทำงานไป นะครับพอประชานกับปั้นเรา นะครับปั้นนะครับว่าไหนล่ะ
มึงอย่าว่าเลยครับ
โอ้ดึงรวยๆที่บังละเอา แหมมันเป็นยังไงล่ะ ครับก่อนต้อนผู้กระเจ้าถือปลาสวายนี่แล้วพี่น้องนะครับมันจะโตกว่าท่านใหญ่ท่านงามมาเลยนะครับน้ำสามน้ำสามเอียง นะครับปากซ้ายปากขวาพันถุงลุงนะครับ
นี่ โอ้ยได้เดี๋ยวเฮ้ย เอาแล้วครับ อ้าวมาแล้วครับปลากระโห้ครับผม นั่นแหละครับ อันนี้ก็ติดครับผม สวยๆเลยครับนี่ปลากระโห้ตัวละประมาณจัก5 โลเลยครับผม นี่แหละครับ
กระโห้กระโห้ กระโห้กัน
นี่ครับอยู่ในสะดุ้งนี่แหละครับลอยอยู่ในสะดุ้งนี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่ครับกระโห้ครับพูดแล้วครับโอ้แน่นอนเลยครับผม ตอนนี้ตักก็ได้เยอะครับ นี่นะครับบรรยากาศครับผม บรรยากาศสวยๆนะครับ ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ก็ได้ปลากระโห้กันหลายคนแล้วครับตอนนี้ คนละครับบรรยากาศสะดุ้งสวยๆเลยครับ คนละครับ
รุ่นนี้ครับมีอีกจะเป้าเปิดแล้ว
สวยๆครับ
มีรุ่นพี่น้องมีรุ่นหลายอยู่
อ๋อทั้งหมดก็ได้ปลากระโห้ครับผม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ก็ประมาณ5 โลเลยครับผม ตัวใหญ่ดีครับ ตอนนี้เราก็บอกว่าปลาตำแหแล้วอยู่ครับ จะเป็นปลาเนื้อใดเข้าบลูครับผม นี่แหละครับปลากระโห้ใหญ่ครับผม นี่แหละครับอยู่ใต้ ศาลานี่แหละครับ ตัวนี้ก็จะประมาณ5 โลเลยครับ นี่แหละครับตัวเดียวครับผมตัวใหญ่ๆเลยครับ โอ้ แน่นอนเลยครับผมตั้งสะดุ้งทั้งบุญกับบ่หยอกครับผมอันนี้ก็ติดสะดุ้งแล้วครับ เอ้าลุดบ่ โอ้ยปลาสะดุ้งลุดปลากระโห้ลุดสะดุ้งครับผม มันลุดสะดุ้งครับ นะครับ สวยๆเลยครับผม นี่ก็จะเป็นกระโห้น้อยครับ
สร้างแดง สร้างแดงเอาอีกแล้ว
อาจจะ
ใช่ป่ะเอาขึ้นแต่ละตัวเนี่ยครับคุ้มค่าคนนี้หรอกคนพวกนั้น ตัวนี้ครับตัว
โอ้โหครับ
หายไม่หาย
ตัวละประมาณ5 โลเลยครับตัวนี้
ยังอยู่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 
นี่แหละครับ
นะครับเก็บขึ้นมาครับลงไปได้หัวโอเอโอเอสายเอวเล็กน้อยนะครับ
อันนี้ตัวแรกมาครับผมที่ได้
เฮ้ย
โอ้ตัวแรกครับผมที่เราได้
หัว หัว
นี่นะครับฟังให้ดีก็ได้ครับตัวงูตัวนึงครับ
โอ้ลงไปอุ้มเรา
นี่แหละครับ
นะครับ
ได้ว่าหนองไผ่ว่าคือว่าที่น้องมันโลด
นะครับเอาพี่น้องครับไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ตอนนี้กำลัง สนเข้าอยู่ครับตอนนี้
ไปเรื่อยสะดุ้งก็งัดขึ้นเรื่อยๆครับผม นะครับตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไป นะครับกับมี
อันนี้ทั้งเสี้ยนแหนะครับเด้อ
ปูยังบ่ทันได้ปลาใหญ่กับมีปลานิ่น
ที่ได้
นะครับปลานิ่นปลาสวายน้อยนะครับ
เนาะโอ้ปะทู
อ้าวทั้งหุ่นก็ได้ครับเห็นแล้วครับปลานิ่นครับผม รุ่นประมาณ4 ตัวโล5 ตัวโลเนี่ยแหละครับ
แต่เก่าคือว่าพลาดสะดุ้งอ่ะนะ เสีย
อยู่กับปลานิ่นไงครับ
แต่ก็ปลาตัวใหญ่ยังอยู่
น้ำฟังทั้งสะดุ้งนี่จะบ่เลิกครับผมเต็มที่กับเพียงหน้าเอิกนะครับ พูนนะเต้นอยู่ในสะดุ้งคนละครับปลากระโฮครับผม โอ้ได้2 ตัวครับ นี่แหละครับจังหวะนี้ก็ได้2 ตัวครับ สวยๆนะครับ
โอ้ ดีดี สวยงามครับผม
อ้าวต้องคุณได้ป่าได้ไหนเนาะครับเนาะเข้าไปเบิ่งกันนะครับเด้อ โทษนะครับมันป่าได้ไหนค่อยเบิ่งกันนะครับเด้อพวกเราครับ พูนนะสะดุ้งด้วยครับนี่ พูนนะครับ ปลาตัวใหญ่ลีครับผมเป็นปลาแนวไหนเข้าเบิ่งใกล้ๆครับ เอาละครับ
ตามแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับลงถุงเขียวแล้วครับฟังทั้งหมดกับหมานด้วยกันครับ ไปกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับผม ฟังถ้าได้ถือเขาก็สิเบิ่งกันนะครับเด้อ นะครับ
นะครับสำหรับ
อย่าลืมด้วยครับเด้อขันมักคลิปสนุกสนุก หากินแบบคนอีสานบ้านเฮา แบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามชมทางช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮานะครับเด้อ หรือว่าก็ทางแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮาคือกันนะครับ เฮาก็สิได้เบิ่งการทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้อยู่ประจำแล้วครับ นี่แหละครับ แต่ละหม่องบรรยากาศอาจจะแตกต่างกันนะครับมีทั้งแหทั้งสะดุ้งครับผม แหกับสะดุ้งนี่เป็น อุปกรณ์การทำมาหากินอีกแบบหนึ่งของคนอีสานนะครับ นี่แหละครับ ยืนหันหลังอยู่นี่ก็เจ้หุ่นครับนี่แหละครับ เห็นแต่ข้างหลังกับพ่อแหละครับ <laughs> เนี่ยเจ้หุ่นครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานของเจ้หุ่นกันนะครับเด้อ ว่าเราสิได้หลายส่ำใดนะครับ สามารถแต่ไก่นะครับมาแต่อุดรครับ นี่แหละครับมื้อนี้เต็มครับทั้งแหทั้งสะดุ้งครับผม ผู้มาสาบ่มีหม่องลงครับ <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าเต็มอีหลีครับผม ราคาบัตรบ่แพงครับ แต่ฟัง200ครับแหแพ400ครับผมน้ำเลิกของปลาหลายครับปลาตัวใหญ่ครับ
ใส่ละใส่ละตั้งไหนอีกเอาขึ้นอีกแล้ว เก็บอีกแล้วคิวนึงนะครับทั้งนี้แห่แพ้นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย นะครับโอ้อันนี้คิวที่สองของเพิ่นแล้วนะครับเรียบร้อยเติ้งดูเองโอ้ยหัวสอดแล้วนั่นนะ นะครับ ผมบอกแล้วว่าเมื่อเปียอยู่เสาสลาวะ
กระโหหลายครับมื้อนี้
นะครับสะดุ้งโอนเอ็นโอนเอ็นยั
โตสวยๆครับผมกระโหมื้อนี้
งยอลาเด้อยอ
หลายครับ
ลาคุณหูคุณน้ำยอเด้อยอเด้อยั
แหก็ได้สะดุ้งก็ได้ครับมื้อนี้ครับผม
งโอนเอ็นอยู่นะครับยังไม่ล้มนะครับยังไม่ล้มนะครับขันมันบ่ล้มเอ้านะครับยังโอ
ตอนนี้เรากำลังหยอกปลาอยู่ครับตอนนี้
้นะครับ ใจดีใจดีสู่ใจดีสู่นะคร
เมื่อว่าเราเสียวปลาตัวนี้ขึ้นได้หรือบ่ครับ
ับใจเย็นไว้เงือบงาบเงือบงาบนะครับ กะใส่
ยอสวงปลาเอิ้น
นี่นะกำลังงามประมาณ 3-4 โลนะครับ
<laughs> ยอสวงปลา
3-4 โล 3 โลกว่านะครับเบิ่งแล้วนะครับกะโหกำลังงามนะครับจะ เบิ่งกะพ่อได้อยู่ได้กินกันอยู่นะครับเห็นดึงถึงกันหลายแก่หลายทางอยู่นะครับหลายแก่หลายทางอยู่นะครับ ยังนะครับยังนะครับยังนะครับอ้าวนะครับ สตาร์มันแข็งแกร่งอยู่เนี่ยสตาร์มานั้นขาดน้ำเจ้าเด้อนะ สะดุ้งเจ้าสิขาดเนี่ยมาเนี่ย อีเฝ้าตาเอาเลยเอาปิดเผาแล้วเนี่ยปิดเผาเอาปิดแล้วปิดแล้วนะครับปิดเผาแล้วนะครับ ปิดเผาแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ โอนเอ็นโอนเอ็นมันเจ้ามาเห็ดเลยเน็ตหัวอยู่หันนะ โอ้ยอย่ามาจาดกูหลายวะนั่นปลากันเรียนแห้งก็เก่าวะเนี่ยตายตายตายกูตายตายกูตายนะครับ นะครับ
โอ้ยอยากไปเอาซอยเด้อ
เอา อันไม่ตักกับสันๆดอกพี่น้องสันกูดุดอยู่คือนิ้วมือเนี่ยนะครับมันตักมาถึงแต่เดี๋ยวนี้นะครับเอาเฮ็ดจังไหนฟังลงตักออกไหมฟังลงซะ ฟังลงรถ เอา
เออมาเร็วมาเร็วเอาแม่เอาแม่
ยังครับยัง นะครับไอ้ไส้ใหญ่เป็นยังไงเนาะไอ้ใช่ไอ้ใช่เฮ็ดหยังงุมงำงุมงำอยู่ป่า
ตักเอา เร็วล่ะเร็วเร็ว
เอาไปแล้วไปแล้วเขาจะพยายามอีกครั้งนะครับโอนเอ็นโอนเอ็นยังสายเอวอยู่ยังสายเอวอยู่เรียบร้อย เห็นตาห้อย
โอ้ย
เอายังโอ้นะครับ ไอ้ผู้นี้ก็หางแหหาจนปวดแขนเราด้วยครับป่านไหนมันสิขาดมาหา โอ้ย เอา เจ้าเฮ็ดเทศเล่นหัวอยู่กันเป่าตากเอาเด้อ นะครับ
โอ้ยแล้วสนเด้อ
สะดุ้งก็เป็นสะดุ้งบ่ใหญ่ปานไหนเนาะครับเนาะนะครับเป็นสะดุ้งขาอ่อนนะครับสะดุ้งขาอ่อน
โอ้ย
บ่ค่อยขาดนะครับบ่ขาดนะครับสะดุ้งขาอ่อนแบบนี้นะครับก็คือมีความอ่อนตัวไหวต่อปลานะครับปลาผ้าไปกับไปนะครับโยนไปน้ำปลานะครับ ตางสะดุ้งเขาจับจองจับตางโอ้
ปลาเริ่มเมื่อยแล้วครับตอนนี้ครับ
นะครับเปี้ยนซุมือปิ่นเท่าเราพี่น้องเงือบงาบเงือบงาบเราคาดว่าบ่รอด
เมื่อยแล้วครับ
นะครับตักเอาซะ
โอ้ยน่ะ
นะครับก็บ่ถึงอีกละแต่ตักข่อยมันสันสุดเลย
ดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงเข้าไป ดึงเข้าไปเออเอาแม่บ้านเอา
โอ้สื่อเลยศูนย์เลยนะแม่นผมเนี่ยผม จับเอารถได้แต่เด็กดึงเข้าไปไอ้มันดิ้นแห้งๆมันสิขาดได้ปะเนี่ย
เอาแม่เร็ว
เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันเมื่อยแล้ว
อ้าวเอาละครับได้เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับกินเร่งนะครับกินเร่งเรียบร้อยนะครับเข้าถุงกินเร่งนะครับอ้า
อ้าวทับบีกับสะเลยครับ
วปลานิ่น
ปลานิ่นครับผม
นะครับปลานิ่นกับปลาพีไอนะครับ ผู้ซื้อผู้ขายนะครับ
อันนี้ครับ หมดแล้วครับ
พี่น้องพี่หน้านะครับผม นะครับ
อยู่นี่ได้สะดุ้งหมดแล้วครับ
พระเจ้าเอาเมดนะครับใส่3
โอ
โล้
คักเลยครับ
นะครับมีเป็นตันเอาเป็นตันนะครับผม
เอา ได้แล้วป่ะ โอ้ได้แล้วครับโอ้โหครับผม อ้าวปลาหลุดแล้วครับ <laughs> ปลามันเข้าตาสะดุ้งครับมันหลุด บาเป็นปลาอะไรติดสะดุ้งเล่าครับเล่าห้องว่าสันนะครับ หมดแล้วครับ เอาแล้วครับยังอยู่ครับยังอยู่ เอาให้เบิ่งไกลๆนะครับเด้อ
เยี่ยมเท่านั้นนะครับ
เอาละครับ
ทีมสกุลส่งเข้าประกวด
ผลงานแล้วครับ
นะครับผมเอา นะครับโอ้แต่ผมโหดอยู่บนทุ่มตาเขาเลยผมว่าให้ดิ้นรุน
เอา
นะครับเรียบร้อย
นี่นะครับ โอ้ได้อีหลีครับผม ได้อีหลีครับเป็นปลาได้ให้เบิ่งใกล้ๆครับผมปลากระโห้ครับ
ไปยาคิวแล้ว
โอ้ละครับโอ้แน่นอนอีหลีครับผม
โอ้นคร ทีมนครนายกตัว
<laughs>
จังสันเลย ว่าแล้วตัว นะครับหัวบอกมวนเลย นะครับผม
อันนี้ก็ได้ครับ
ใต้ตารางนี่คือวันว่ากันนะ
เอ้าได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ครับผม ได้ตัวแรกแล้วครับ ได้ครับ นี่นะครับแหฟังครับผม
เอ้ยเราพ่อแม่ พ่อ
ทางเซียนอีกคนหนึ่งครับผมนี่ปลากระโห้ที่เราได้ครับ ที่เราเอามาไว้ท้ายรถนะครับ
ปลากระพงเลยเนาะ
ครับผมนี่ก็ซีโตครับผม ประมาณตัวละ4 โล 5 โลนี่แหละครับ กลับบ้านแล้วบ่ครับ
เอากระว่ามันเต็มกลับแล้วค่ะ
เป็นไงหมันป่าบ่มื้อนี้
ได้ปลาจากโลนี่ล่ะ
เอา ครับผม สู่ต่อไป ครับผมเนี่ยคือบรรยากาศ ตลาดเล็กๆครับผมครับเขากับปลาครับผมมีขนมพร้อมครับ นี่ครับบรรยากาศครับ หว่านแหตึกสะดุ้งเมื่อยแล้วก็มาหากินข้าวครับผม บางคนก็เริ่มเก็บแพร่ขึ้นรถแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศไปให้เบิ้งน้ำแน่ใส่ป่ายังง้อเนาะ
บ่ได้
โอ้ได้ว่าสันว่า
ขึ้นมาขายเป็นบ่นี่
ครับผม
อันประกวดแถมันถือต่อ ผลไม้ประกาศทั้งว่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งคนได้มาขึ้นมันให้ร้อยหนึ่งอีเดีย
โอ้ เงินลอยเนี่ยคือเอาแหซอยขึ้นซอยเหล้าเล่าเลยให้ลอยนึง
ป่ายี่บ่มีก็ยกมาปลากระโหตัวนึง ว่ามีแต่ป่าบ่บอกยศตัว เอาแม่
เฮ้แม่พ่อสิขาย
ปลาบึกปลาบึกปลาบึกแท้นี่ครับว่าแม่นปลาสวายเด้
ซ้ำกันกับของพ่อใหญ่ม่วน
มันบ่มีแขวเด้ สิขายยังไงก็ขายรถสิเอาให้เพิ่นสิเอาให้รถ
โอ้นี่แหละครับผลงานครับผม
จักแล้วขายเลย
150 บาทพ่อเบิดนี่
ขายเลยแนน
150 บาทบ่
150ขายเลย
150
เห็นได้แนวบ่นอครับทั้งเพีย
อ๋อ บ่ปานใดครับ
<laughs> บ่ปานใดเนาะเป็นได้ปลา
กะให้นี่อยู่ดอก
ใครอยู่ดอกเนาะได้กระโหใหญ่น้ำเข้าเจ้าว่าล่ะ
อ๋อบ่ได้ครับ
บ่ เอ้าปลายังสีทองนี่ ปลาในทองบ่ครับนี่เราเห็นปลาในทองครับผม นี่แหละครับนี่ก็ผลงานของอีกเส้นหนึ่งนะครับ
อันนี้ปลาสะโฮอันนี้ปลาโด
ปลาโดไปวานปลาธรรมชาติเนาะบ่วานนี่
ที่ได้นี่เป็นปลาโดครับผมอันนี้เส้นแหครับ
อันนี้ปลาสะโฮ
ปลากระโฮครับผมตัวนี้จักโลเนาะครับนี่
4 โลกว่า
ตัวนี้ก็4 โลกว่าครับผม
ใช่ดีบ่
นี่แหละครับ
มัดบ่
เจ้าของปลาครับผม
จิบ่มัดจ้ะว่ามันจังไดล่ะบ่มีถุงใส่ข่อยว่า
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ แม่ซื้อเท่าไหร่ครับ
โลละ60 บาทมัน4 โล
4 โล ขายแล้วพ่อ ไทยอีสานบ้านเฮาพ่อ
โอ้ไทยอีสานบ้านเฮาว่ะ
ครับผม
นี่ละเนี่ย
นี่แหละครับผลงานของอีพอเราได้ครับผม
200
200ครับผมพอได้กินมื้อแรกเนาะพ่อเนาะ
แม่นจ้า
เป็นไงทั้งพี่หมานมาเนาะเนาะ
ถังครับพอได้อยู่ครับในถังครับ
อ๋อพอได้อยู่เนาะครับเนาะ กระโห้ได้ตัวป่ะล่ะ
ขึ้นเบิ้งเลยครับ
ครับผมเบิ่งผลงานนะครับเด้อ ผลงานครับผมนะครับเด้อ ได้ถัง ครับนะครับเจ้าของป่านะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
หมานบ่เนาะหมานบ่
เป็นบ่เป็นขาดทุน
โอ้ สร้างบาแต่พอ
ขาดทุนขาดทุนเมื่อไร เมื่อไรปลา
ร่วมกัน3 คนกับพ่อโลก
อืม
เมื่อไรครับ
จะได้กินข้าวกับปลาอยู่เฮียนนะ
เอาสู้ไปแม่สู้ไป
โอ้ยได้หน่อยท่าน
โอ้ยให้เบิ่งน้ำแน่ปลาอะไร
เอาละจ้า
ปลา
ปลาใหญ่ขายไปแล้ว
โอ้ยจะได้เตียบ่ได้จะตัวได้ทำนี่ละ
อ๋อสร้างมา
ได้ทำนี่ละเนี่ย
ครับผม
โตกันอยู่เดี๋ยวเนี่ย
นี่แหละครับปลา
หาเนี้ยไปเฮใส่ถุงเอาจอเอ๊ะเจ๊
เอาไปมกขายทั้งกินทุนบ่ทันว่า
ปลาขอไปขายบ่ สองตัว
เบิ่งผลงานทั้งปีนะครับเด้อปลาเราใดครับอันนี้เสี้ยนแหมาทางไหนเนาะเนาะ
มาแต่เสรภูมิ
เสรภูมินะครับเด้อนี่แหละครับเอาอ้วยข่อยงามๆนะข่อยจะขึ้นหน้าปกไอ้เจ้า ข่อยจะเจ้าขึ้นหน้าปก นี่แหละครับตั้งเสรภูมินะครับเด้อนี่ครับปลาเราได้กินได้โตนะปลากระโห
ทั้งเบิดครับ
จักโตครับ
6ครับ
6โตบ่ครับมาเบิ่งผลงานเราไกลๆนะครับเด้อ นี่แหละครับเสี้ยนตั้งเสรภูมิเด้อครับ ปลากระโหครับผมส่วนละครับตัวใหญ่ๆครับผมส่วนละครับ ได้6โตครับ แหมครับสวยๆครับผม
ปลาประเทศนอกอีกอันนึงครับนี่
สารปลาประเทศนอก
นี่ครับ
ปลายังปลาญี่ปุ่นบ่
งานครับ
โอ้ นี่แหละครับผลงานของทั้งเสรภูมินะครับเด้อ
ผมเจ๊อ้วนเสรภูมิครับนี่
นี่แหละครับผู้กระเจ้าผ้ามาบ่ครับ ผู้กระเจ้าเป็นแม่งานครับทั้งเสรภูมิ นี่แหละครับผ ม ครับตัวสวยๆครับผม ขอบคุณครับ มาเบิ่งผลงานกันนะครับเด้อมื้อนี้ นี่แหละครับผู้เขาเจ้าได้ก็ได้อีหลีครับผม พูดละครับ คุณพ่อเขาเจ้า ยกโซ่ครับผมพูดละครับ พูดละครับ เบิ่งป่าแล้วเด้อครับเด้อ
ทีมคณะซอยลอยลาย
เป็นปลา อันนี้ทั้ง คณะทีมสอลอยลายนะครับเด้อ
สอยลายสายจวด
สายจวดครับ แล้วก็มีได้ปลากระโฮครับผมแล้วก็ปลาตั้งประเทศคือปลาจีนนี่แหละครับ แล้วก็ปลานิดน้อยนี่แหละครับปลาที่เราได้มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ครับกลุ่มราคาบัตรอยู่ครับบัตรละ400บัตรแห่แพ้ครับได้ปลากระโฮใหญ่น้ำเขาว่าพ่อมื้อนี้
บ่ครับบ่ถือจักตัว
บ่ถือจักตัว
ได้ตัวเดียวออกกระซ้ำจ้อย
ว่ากันไหมพ่อฟังครับพี่ครับผม ปลากระโฮอีกแล้วครับผมมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม นี่แหละครับปลากระโฮแล้วได้โอ้ตัวละ5 โลตัวละ3 โล4 โลก็ได้ครับ นี่แหละครับปลากระโฮผู้ใดเป็นเจ้าของปลาเนาะ
คุณจ้ะ
พูดละครับเขาเสียเบิ่งเจ้าของปลานะครับเด้อ นี่แหละครับเจ้าของปลาพูดละครับ เห็นแต่ได้ยินแต่เราห้องว่าปลาโฮโฮอยู่นั่นว่านี่แหละครับเป็นเจ้าของปลากระโฮเมื่อตะกี้นี่แหละครับ
โอ้ ครับ
พอมาทางไหนเนาะพ่อ
มาจากไอ้ตำบลเจ้าท่าครับ
โอ้ยตำบลเจ้าท่าครับผมนี่แหละครับ
แถวลำชีพุ่นละครับ
เขามาเบิ้งพี่สองตัวนอนเองเลียงอยู่พี่แหละครับ ปลากระโฮคือกันครับผม มื้อนี้ส่วนใหญ่ที่เป็นปลากระโฮครับแล้วก็ปลาใน ปลาจีนแล้วก็ปลาตะเพียนครับ ปลานิ่นครับผมนี่ก็เจ้าของปลามาจากทางไหนเนาะครับเนาะ
ละเอียดครับละเอียด
ร้อยเอ็ดครับผมนี่นะครับเบื้องบรรยากาศนี่แหละครับอะไรกำลังกสิเที่ยงแหละครับผม เสี้ยนสะดุ้งเสี้ยนแหบางส่วนเขาเจ้ากับบ่พันได้ขึ้นครับผมก็ยังสู้กันไปเรื่อยๆครับ ปลาที่เห็นมื้อนี้ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นปลากระโหใหญ่ครับตัวละ5 โล6 โล7 โล2 โล3 โลก็มีครับผมปลาบึกก็มีครับแต่ว่าตัวน้อยครับผมตัวละประมาณจัก4 ตัวโลนี่แหละครับว่ามันตัวละ30 โลนะครับเด้อ4 ตัวโลนี่แหละครับแล้วก็ปลานิ่น4 ตัวโล5 ตัวโลนี่แหละครับแล้วก็ปลาตะเพียน ที่เขาเห็นอยู่ครับ แล้วก็ปลาในตัวไม่ใหญ่หรอกครับปลาในก็ตัวละ3 ตัวโล4 ตัวโลนี่แหละครับ นี่แหละครับผมบรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่คือเก่าล่ะครับ บางส่วนที่เขาเจ้าบ้านอยู่ไกลเขาเจ้าก็กลับบ้านก่อนครับผม นี่แหละครับ สวยๆงามครับ คันมักคลิปสนุกสนุกหากินแบบคนอีสาน แบบนี้นะครับเด้อ อย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาหรือบอกกับทางแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกด กระดิ่งครับแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอามาให้กันเบิ่ง เรื่อยๆแบบนี้แหละครับ มื้อนี้ลุงโบก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามชมขอบคุณครับ
อาช่วงนี้ทุกมันกันทุกคน
อันถือกว่านี่ให้เจ้าเลย
ว่าเอาเลยนะ ลูกบ้านนะ